สวัสดีค่ะโค้ชวีณานะคะ ตอนนี้โค้ชมาช้อปปิ้งเดินเล่นอยู่ที่ช่างชุยตรงแถวแถวตลิ่งชันตำกิ้งอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้โค้ชมาช้อปปิ้งในร้านเป็นร้านแบบอารมณ์ประมาณผ้าอินเดียอินเดียดูค่ะแบบน่ารักมากเลย เดี๋ยวเราแอบมาดูในร้านกันโค้ชสอยไปแล้วหนึ่งตัว ขออนุญาตพี่เจ้าของร้านค่ะ นี่เห็นไหมล่ะ โอ้ยตายแล้วงานกุ๊กกิ๊กเป็นพวงกุญแจที่ติดผมต่างหูนะคะช็อปก็ใจละลายตรงนี้จะเป็น section ของต่างหูน่ารักดีเนาะ อะไรอย่างเงี้ยงานวินเทจวินเทจหน่อย อะไรอย่างนี้ something like that นี่ราวเสื้อน่ารักที่จะเป็นแบบผ้าประมาณใส่อารมณ์สบายๆเป็นงานเขาบอกว่าเป็นผ้าอินเดียก็มีทั้งแบบ ตัวยาวตัวสั้นอะไรอย่างนี้นะคะน่ารักดีถ้าใครที่แบบสายใส่สบายๆ ก็นะนี่คือถิ่นของเรางานตะกงตะกร้าพี่เขาก็น่ารักแบบว่า ไอ้จักกืออะไรอย่างงี้ น่ารัก สวัสดีค่ะโค้ชวีณานะคะ คลิปนี้โค้ชไปเที่ยวที่ช่างชุยมาก็ไปแวะช็อปของ Fly Now นะ ก็เลยเอาภาพมาฝากทุกคนนะคะ ให้หัวใจเต้นแรงอะไรงี้นะคะ ใครที่ ห่างหายจากการช็อปได้ดูแฟชั่นได้ดูอะไรโค้ชว่าน่าจะฉุนท่านทีเดียวนะคะส่องกันไปค่ะพวกเราค่ะ
Spend a day looking blank out the window, all looks gray in my tank. I'm stuck in limbo, nothing works in my head. I'm moving.
เวลาที่เราอยากจะช้อปปิ้งเนี่ยนะคะ ก็มีหลังนิดนึงตั้งใจนิดนึง แล้วก็รู้ว่าอยากจะได้อะไรก็เชื่อว่าทุกคนได้ของดีค่ะ ก็ใครอยากจะช้อปปิ้งช้อปปิ้งนะคะ ก็มาเดินได้นี่ก็เป็นงานของคนไทยช่วยคนไทยเนาะช่วงนี้นะคะ See you next clip ค่ะ วันนี้ไปละบ๊ายบาย ใครที่อยากจะช้อปปิ้งนะคะ ตอนนี้โค้ชเปิดคลาส ช้อปปิ้งกับโค้ชวีณานะคะ สามารถที่จะ ล็อกวันล็อกคิวได้ ก็อยากจะบอกว่าช็อปกับโค้ชแล้วสุดฟินนะคะ สอนทั้งเรื่องของเลือกเสื้อผ้าเลือกชุดเลือกสไตล์ ชุดไหนใส่กับอะไรยังไงนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ เขียนทักเข้ามาใน inbox ค่ะ และจะบอกว่าใครได้ช็อปกับโค้ชชีวิตเปลี่ยน เจอกันในคลาสค่ะ ขอบคุณค่ะ
Spend a day looking blank Out the window, all looks gray in my tank. I'm stuck in limbo, nothing works in my head. I'm moving so slow, shadows lurk all around. In my sorrow, can't focus, I'm distracted, and I don't know what to